เธอเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เธอน่ะมีความสุขหรือเปล่า ขาดฉันไปมันก็คงต้องดีชีวิตเธอต้องเจออะไรที่ดีกว่าฉัน
ฉันก็ได้เข้าใจปล่อยให้เธอนั้นไปความทรงจำที่มันดีหรือว่าเหี้ยแล้วผมจะจำในเรื่องราวที่เราได้มีกันและกันและมันก็เป็นความทรงจำที่ดีสำหรับผมนะรอยกอดของเธอยังอยู่ที่ฉันอยู่เลยตอนเราที่เล่น TikTok ฉันถือโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเธอกอดเอวฉันและเธอก็ยิ้มอย่างมีความสุขอ๋อผมก็ทำตัวเหี้ยเลยตอนนี้ไม่มีคุณแล้วมันเลยทำให้ผมได้รู้ว่าใครรักผมมากที่สุดตอนที่เธอผมไม่สบายคุณก็เอาน้ำอะไรมาประคบตัวฉันไว้
และสุดท้ายฉันอยากขอบคุณทุกอย่างทุกสิ่งที่เราได้ร่วมสร้างกันมา วันนี้ก็คงต้องจบกันไป เธอเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เธอน่ะมีความสุขหรือเปล่า ขาดฉันไปมันก็คงต้องดีชีวิตเธอต้องเจออะไรที่ดีกว่าฉันนะ
ฉันน่ะใช้สมุนไพรเป็นยาวิเศษรักษาเรื่องทุกเรื่องที่มันผ่านเข้ามาอาจจะใช้ลืมเธอไม่ได้แต่ฉันจะเก็บทุกความรู้สึกของเราทั้งสองคนไว้แม้ว่าเธอต้องไปมีใครคนใหม่ฉันขอให้เธอโชคดีกับทุกๆเรื่องที่เธอได้เลือกเมื่อก่อนฉันอยากรักษาแต่ว่าตอนนี้ฉันปล่อยปละฉันก็ได้รู้แล้วว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาเสียเธอไปฉันแทบจะอยู่นั้นไม่ได้กีดตัวเองกีดนู่นกีดนี่ทำทุกอย่างทำร้ายตัวเองทำไมวันนั้นผมไม่ได้รั้งคุณไว้ทำไมผมวันนั้นผมเห็นแก่ตัวมากเลยทำไมไม่รั้งคุณไว้ก็รู้ว่าคุณคือสิ่งสำคัญผมเก็บความรักลงในกล่องกระดาษและเก็บมันไว้อยู่อย่างนั้นและรักษามันให้ดีทุกความสัมพันธ์ของเรามันอาจจะจบไปนานแล้วแต่ฉันอยากขอโทษที่ที่ฉันทำเรื่องแย่ๆทุกวันนี้ฉันคิดแต่เรื่องที่เราได้มีความสุขด้วยกันแล้วเราได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขก็พอ
แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีฉันและขอให้เธอน่ะมีความสุขมากๆนะ